หนูจะเอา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 
อ่ะน้องเปเป้ยวันนี้เราตกลงกันว่าไงนะคะลูก
วันนี้แม่มีงบให้ชิ้นเดียว ซื้อแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ
ถ้าได้ของที่ถูกใจแล้วไปจ่ายตังค์ได้เลยลูกเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ โหยโดเรมอนก็น่ารัก คิตตี้ก็น่ารัก อยากได้ทั้งสองอย่างเลยอะทำไงดีทำไงดี เอ๊ะ นั่นไงพ่อ คุณพ่อคะหนูอยากได้โดเรมอนนะคะ
อันนี้เหรอลูก
Oh no!
ได้สิลูกเดี๋ยวพ่อซื้อให้
ชิ้นเดียวก็คือชิ้นเดียวนะลูก
โถแม่มันไม่เหมือนกันนะ อันเนี้ยมันโดเรมอนที่แม่ให้ซื้อคือคิตตี้ แต่หนูอยากได้ทั้งสองอย่างนี้คะ มันน่ารักทั้งคนละแบบแบบแม่
น้องตาก็ให้ลูกไปเถอะมันไม่แพงเดี๋ยวอันเนี้ยพี่จ่ายตังค์ให้ลูกเองก็ได้
เย้ พ่อใจดีที่สุดในโลกเลย
ไม่ค่ะทำไมถึงตามใจลูกอย่างนี้คะ
ไม่รู้แหละแต่หนูจะเอาวันนี้ทั้งสองอย่างเลย
ไม่ได้นะลูกก่อนมาเราก็ตกลงกันแล้วนะคะ
หนูจะเอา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 ทั้งสองอย่างเลยหนูจะเอา
ถ้าหนูเป็นอย่างเงี้ยดื้อแบบเนี้ยหนึ่งชิ้นแม่ก็ไม่ซื้อให้เราต้องทำตามข้อตกลงนะลูก
หนูจะเอาหนูจะเอาหนูจะเอา
ไปเป้ยไปเป้ยลูกลุกขึ้นเดี๋ยวพ่อซื้อให้เองลุกขึ้นลุกขึ้น
เย้
เป่ยเป้ยก่อนไปเราก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอลูกทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะคะ
โธ่น้องตาเรื่องเล็กนิดเดียวทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
เป่ยเป้ยเอามือมา
สมัยนี้ใครเขาตีลูกกันเราก็มีลูกคนเดียวตามใจลูกสักนิดหน่อยมันจะเป็นอะไรไป
งั้นพี่เสือไปคุยกับตาในบ้านแป๊บนึงค่ะ
มีอะไรเหรอน้องตา
เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอคะพี่เสือว่าเราอ่ะจะสอนลูกไปในทิศทางเดียวกันสอนให้ลูกมีเหตุผลมีความอดทนมีอิสระแต่ก็ต้องยอมรับในกฎและกติกาที่เราตกลงกันไว้ไงคะ
พี่ก็รู้แต่พี่อดสงสารลูกไม่ได้ไงแล้วของมันก็นิดๆหน่อยๆราคาก็ไม่ได้แพงอะไรเลยลูกก็อยากได้พี่ก็อยากตามใจลูกอ่ะเรามีลูกคนเดียวเองนะ
มันไม่เกี่ยวกับมูลค่าของว่ามันเท่าไหร่หรอกนะคะมันอยู่ที่ว่าเราตกลงกันว่ายังไงถ้าพี่ตามใจลูกแบบนี้เท่ากับพี่ฝึกลูกนะลูกจะรู้สึกว่าแค่ลูกลงไปดิ้นเนี่ยลูกก็ได้ของแล้ว
มันก็จริงอะนะ
เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ดูแลลูกตลอดไปนะพี่เราก็ต้องฝึกให้วัคซีนชีวิตกับลูกบ้างถ้าลูกโตขึ้นน่ะลูกไปเจอคนข้างนอกจะมีใครมานั่งตามใจลูกแบบนี้ล่ะคะ
Yeah!
พี่ขอโทษจริงๆขอบใจน้องตามากนะที่เตือนสติพี่เดี๋ยวพี่ไปคุยกับลูกเอง เป้เป้ยลูกกับพ่อทำผิดกติกาที่ตกลงกันไว้จริงๆอ่ะเราสองคนต้องโดนทำโทษหนูเข้าใจใช่ไหมลูก
หนูเข้าใจค่ะพ่อ จริงๆ หนูก็รู้กติกานะคะ แต่พอดีตอนนั้นหนูอยากได้ แล้วหนูคิดว่าถ้าหนูอ้อนพ่อแล้วพ่อจะตามใจ พ่อจะซื้อให้หนูทุกอย่าง หนูก็เลยเอาแต่ใจไปหน่อย หนูขอโทษนะคะพ่อ หนูขอโทษนะคะแม่ ต่อไปหนูจะไม่เอาแต่ใจอีกค่ะ
ที่แม่กับพ่อต้องสอนหนูแบบนี้เพราะอยากให้หนูมีเหตุผลแล้วก็เคารพกฎและกติกาต่อไปหนูโตขึ้นน่ะหนูจะต้องเข้าสังคมซึ่งมีกฎหมายมีกฎกติกาของสังคมอีกมากมายนะลูกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการฝึกวินัยในครอบครัวก่อนหนูจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีไงคะ
หนูจะมีเหตุผลมากกว่านี้ค่ะ
ไหนใครทำผิดเอามือมาเดี๋ยวแม่จะแจกขนมเปี๊ยะ
โอ้ยโอ้ย
ใครเคยโดนทำโทษแบบไหนบ้างคะ กดหนึ่งไม้เลี้ยว
กฎสองก้านมะยม
กฎสามฝ่ามืออรหันต์
กฎสี่ไม้แขวนเสื้อ
กฎห้าโดนทำโทษแบบอื่นพิมพ์มาเลยค่ะ
เฮ้ยหวาดเสียวทุกอย่างเลย
Yeah!